สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ นี่มาผ่าบอนสีนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้เนาะ เมื่อรอบที่แล้วนะคะ ผ่าทำจำนวนไปนะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะคะ ทักเข้ามาเนาะ ว่ายังมีอีกไหมนะคะ ก็ อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะมาผ่าให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เขาคือลูกไม้นะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลื้อกันเลยนะคะ ว่าหัวใหญ่ไหมเนาะ ก็วันนี้ไปซื้ออุปกรณ์เตรียมผ่าบอนนะคะ มาเยอะมากๆเลย นะคะ เดี๋ยว ซื้อกันเลยนะคะนี่ นี่นะคะก็ หัวยังไม่ใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆแต่ก็ ยังไม่ได้อายุแหละมั้งแต่ก็ คือมันต้องต้องผ่านะคะ เดี๋ยวเราจะเอาจอมเขาไว้เนาะ ก็ชุดนี้จะผ่าแบบไว้จอมนะคะ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆขอ ขออนุญาตแบบ ต้องใช้แบบตัดไปเลยนะคะนี่ นี่อย่างนี้นะคะ เอาเอาจอมเขาไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่เห็นไหม เดี๋ยวมาดูอันนี้กันนะคะนี่ รื้อเลยค่ะ นี่นะ ลูกไม้ตัวนี้สวยนะคะเพื่อนๆเนี่ยสีเขาจะเข้มๆดุๆเนี่ย แล้วก็ขายดีมากๆเลยนะคะ อุ้ย อันนี้ อันนี้หัวแบบ หัวยังเล็กอยู่เลยอ่ะ อุ้ยแต่ก็ได้อยู่ค่ะเพื่อนๆได้อยู่นะ มันจะต้องผ่า นะคะเพราะว่า ทนกระแสไม่ไหวนะคะมีแต่คนถามเข้ามาเนาะ ยังไม่ได้อายุก็ต้องผ่าค่ะ นี่ เราจะจอมเขาไว้อย่างนี้นะคะนี่เห็นไหม นี่เรามาดูอันนี้กันนะคะ อึ๊บ ดินเก่าเขาก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะเพื่อนๆ ต้นนี้หัวจะใหญ่ไหมเนี่ย อุ๊ยอันนี้หัว อันนี้หัวใหญ่ค่ะเพื่อนๆอันนี้หัวโอเค ต้องเด็ดใบทิ้งก่อนนะคะ ไม่ต้องเอาใบเขาไว้เยอะค่ะ ก็จะปาดแล้วก็เดี๋ยวจะไป ล้างทีเดียวนะคะนี่เห็นไหมหัวชิ้นที่ผ่าเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยยังอยู่เลย นี่นะคะนี่ แล้วก็จะจอมเขาไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูตอนล้างหัวกันนะคะ สำหรับต้นจอมเขานะคะเพื่อนๆเราก็จะใช้ปูนแดงนะคะนี่ ป้ายลงไปอย่างนี้นะคะ เห็นไหม นี่ ป้ายลงไปแบบนี้นะ แล้วก็ปลูกนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ถ้าเกิดใบมันเยอะเกินเราก็ต้องตัดทิ้งนะคะ เอาไว้แค่สองใบพอเนาะ อันนี้ใบเห็นไหม สวยงามมากๆเลยค่ะเห็นไหม สีสวยนะลูกไม้ตัวเนี้ย รอบที่แล้วขายดีมากๆเลย ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ พี่ๆที่เรียกร้องกันเข้ามาเนาะนี่เห็นไหมสวย ป้ายไปแบบนี้นะคะ เอาปูนแดงป้ายเข้าไปลงไปนะคะนี่ กันเชื้อรานะคะ เด็ดอันนี้ออกไปหนึ่งใบเอาไว้แค่สองอันพอนี่นะคะ นี่เห็นไหม เรียบร้อยแล้วนะคะก็ทิ้งไว้ให้ปูนแดงแห้งนะคะนี่สำหรับหัวที่เราไปล้างแล้วนะคะ ก็เราก็จะมา ใช้ใบมีดโกนนะคะนี่ ค่อยๆเอารากเขาออกนะคะเพื่อนๆนี่ดูนะ ค่อยๆปัดรากเขาออกแบบนี้นะคะนี่ ค่อยๆทำไปนะคะนี่ ใบมีดโกนเนี่ยเขาจะคมนะคะแล้วก็ แผลบอนสีก็จะเล็กนะคะเพื่อนๆแต่ก็ถนัดใครถนัดมันนะคะ แล้วแต่บางคนนะคะ นี่นะคะปาดลงไปอย่างนี้นะ นี่นะคะ นี่ชิ้นชิ้นที่เพื่อนๆเห็นไหม ชิ้นรอบที่แล้วอะเนี่ยที่ผ่าเนี่ย อันนี้เราก็จะผ่าแบบ ชิ้นค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะนี่ อันนี้หัวประมาณแค่นี้เองค่ะ ถ้าหัวนิ้วโป้งมือนะคะ นี่ อันนี้เราก็จะทำแบบเดียวกันนะคะ ค่อยๆปาดลงไปนะคะนี่ นี่นะคะเพื่อนๆก็เราก็ได้เลาะรากออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆนำไปล้างให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ จะมาผ่ากันเลยนะคะนี่ นะคะ ก็ ตรงไหนที่มันมีเขี้ยว ถ้าเราอยากให้มันงอกไวๆนะคะ เพื่อนๆเราก็ ค่อยๆสะกิดเขาออกก่อนนะคะ มันก็จะงอกไวมากๆเลยค่ะ เราจะผ่าชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ก็ค่อยๆ ค่อยๆสะกิดค่อยๆผ่าไปนะคะ ถนัดใครถนัดมันเนาะ ถ้าบางคนนะคะ คันก็ต้องใส่ ถุงมือนะคะ แต่ว่าอันนี้ เราทำจนชินแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ ใช้ใบมีดโกนเนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือ แผลเขาจะค่อนข้างที่จะเล็กนะคะเพื่อนๆ แผลของบอนสีค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ผ่าไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ อืม ค่อยๆทำไปนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราผ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องนำมาฉีดน้ำนะคะ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อล้างเมือกเขาให้ สะอาดนะคะ แล้วเราก็จะทำนำไปแช่น้ำปูนแดงนะคะ เนาะก็อันนี้ก็ฉีดไปเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ คือให้เมือกเขาว่าเอี่ยมนะคะเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย จับดูถ้าเนี่ยไม่มีเมือกแล้วก็ใช้ได้แล้วนะคะเนี่ย เพราะเมือกเขาอะจะทำให้บอนสีนะคะ เกิดอาการเน่าได้นะคะเพื่อนๆล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย จับจับดูนะคะ ถ้ามันไม่มี เมือกมีอะไรแล้วก็โอเคค่ะเพื่อนๆใช้ได้แล้วนะคะ ก็ ก็มาแช่น้ำปูนได้เลยนะคะนี่ นำมาใส่น้ำปูนนะคะนี่ที่เราเตรียมไว้นะคะนี่ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆนะคะเพื่อนๆแบบ เร่งรัดเลยนะคะ เพื่อนๆเข้าใจง่ายเนาะเออเออทำให้เพื่อนๆได้แบบเข้าใจง่ายๆเนาะแล้วก็เป็นวิธีที่แบบว่า ง่ายๆนะคะแบบ ไม่แบบไม่ต้องแบบพิธีรีตองอะไรมากมายมากมายอะค่ะเพื่อนๆเนี่ย แช่แบบนี้นะคะเนี่ย เนี่ย นับหนึ่งถึงสิบก็ได้ค่ะนี่ แบบนี้นะคะเนี่ย เราก็ เนี่ยทำของเราแบบนี้นะคะ มันก็งอกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย มันก็งอกนะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็มาใส่ตะกร้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปผึ่งให้แห้งนะ แล้วก็ นำลงเรียงได้เลยค่ะ นะคะ อันนี้ทำในแบบฉบับของเราเองนะคะเพื่อนๆเนาะไม่มีสูตรไม่มีอะไรนะคะ เพื่อนๆแบบนี่ ก็จะไปผึ่งวางผึ่งลมให้แห้งนะคะ บนบนกระดาษนะคะ เดี๋ยว ถ่ายให้ดูนะ นี่นะคะเพื่อนๆเนี่ย เราก็จะนำมาเรียงบนกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะเนี่ย เพื่อให้เขาแบบ ผึ่งลมนะคะ ให้แห้งสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะนำไปปลูกได้เลยนะคะ เอ่อเพื่อนๆอย่าดราม่ากันนะคะ เพราะว่าหนูทำคลิปแบบง่ายๆ ให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆเลยนะคะ ก็มันเป็น แบบที่หนูเคยทำอะลองผิดลองถูกเนาะก็ อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆลองลองนะคะ ถ้าเกิดว่าเราผ่าไม่เป็นอะเพื่อนๆลองผ่าหัวบอนแบบอย่างพวก เอ่อเจ้ากรุงไกเซอร์ฮกหลงบอนเริ่มจากบอนตัวถูกๆแบบบอนที่เราแบบว่า เอ่อมันขึ้นอันนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยลองลองลองผ่าก่อนนะคะ เพื่อนๆลองลองหัดทำก่อนนะเราก็จะสามารถขยายพันธุ์บอนสีของเราได้นะคะถ้าท่านใดกลัวว่าแบบผ่าไม่เป็นหรือว่าอะไรเงี้ยลองเริ่มจากบอนแบบบ้านๆก่อนนะคะ เนาะ ก็ลองดูนะคะนี่ เดี๋ยวเรารอให้แห้งนะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะมานำปลูกกันนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราผึ่งไปแล้วนะคะพอเขาแห้งหมาดๆนะคะแล้วก็จะนำบอนสีนะคะของเรานะคะที่เราผ่าไว้เนาะมาวางลงในพีซมอสนะคะเพื่อนๆนี่วางลงไปอย่างนี้นะคะ ก็ นี่ค่ะค่อยๆวางลงไปนะ นี่ วัสดุที่เราใช้นะสำหรับส่วนตัวนะคะพีซมอสคือ คือดีสุดละค่ะเพื่อนๆมัน ง่ายเนาะ ก็แล้วเวลาเขางอกมาเนี่ยค่ะเพื่อนๆ หน่อก็จะอวบใหญ่นะคะ นี่ วางลงไปอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่า เขาแห้งเกินไปนะคะเราก็ใช้ฟอกกี้ค่ะเพื่อนๆใส่น้ำนะแล้วก็ฉีดพรมๆลงไปได้นะคะ แต่อันเนี้ยเราเราเออมันยังมีความชื้นอยู่เนาะ ก็ เดี๋ยวเวลาเราอบเขาอะค่ะเขาก็จะเกิดไอน้ำนะ ก็ยังไม่ได้ฉีดนะคะแต่ว่าถ้าเขาแห้งเกินไปอะไรเงี้ยเราจะต้องฉีดนะก็เรียงประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆนี่ แบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆเรียงไปนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ ค่อยๆวางเรียงไปอย่างนี้นะคะ ก็ชิ้นก็กำลัง ส่วนตัวหนูคิดว่าแบบมันกำลังโอเคนะคะเพื่อนๆไม่เล็กไปแล้วก็ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เมื่อกี้ลืมนับเลยว่าได้กี่ชิ้น แต่ส่วนที่จะงอกก่อนอ่ะมันก็จะเป็นแบบ ที่มันมีชิ้นตาติดอะค่ะเพื่อนๆมันจะขึ้นก่อนนะ จะงอกไวนะคะ นี่นะคะ ก็วางไปนะคะ นี่ อืม อันนี้มีสองอันเลยอะแสดงว่าผ่าผิดช่อง ไม่เป็นไร ก็นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการผ่าบอนสีของเรานะคะเพื่อนๆค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปการผ่าหัวบอนแบบง่ายๆนะคะไม่มีเคล็ดลับไม่มีสูตรไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะเพื่อนๆทำให้เพื่อนๆได้เข้าใจง่ายๆเนาะก็รื้อหัวบอนผ่านะคะแล้วก็ล้างเมือกออกนะคะแล้วก็แช่น้ำปูนนะคะแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะเพื่อนๆแล้วก็นำมาวางนะคะนี่ แค่แบบนี้นะคะ ง่ายๆ คราวนี้เราก็จะปิดฝาเขานะคะ แล้วก็รอจนกว่าว่าเขาจะงอกนะคะ แล้วก็ นำลงไปปลูกได้เลยนะคะ นี่ก็จะปิดฝาเขานะคะ ก็สำหรับ พี่ๆท่านใดนะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนกันด้วยนะคะ คลิปนี้มาทำให้ดูแล้วนะสำหรับพี่ๆที่ขอมานะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ยังติดตามกันเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกเม้นต์นะคะ ทุกไลค์ทุก Subscribe ที่เข้ามากดติดตามใหม่นะคะ แล้วก็รับชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะผ่าหัวบอนสีก็ สวัสดีค่ะ